เรื่องราวของชายที่ใช้ปืนบุกไปจี้นักข่าวในรายการสด เพื่อให้อ่านข้อความที่น่าเหลือเชื่อ ย้อนกลับไปในวันที่ 19 สิงหาคม ปี 1987 ในระหว่างการถ่ายทอดสดของสถานี KNBC ที่เมืองเบอร์แบงก์ รัฐแคลิฟอร์เนีย ชายที่ชื่อว่าแกรี่ สตอร์แมน ได้บุกเข้าไปในสตูดิโอข่าว แล้วทำเรื่องที่หลายคนไม่คาดคิดมาก่อน ชายวัย 34 ปีรายนี้เป็นลูกชายของแม็กซ์ สตอร์แมน อดีตผู้สื่อข่าวของสถานีแห่งนี้ครับ แต่ในวันนั้นเขาบุกเข้าไปหาเดวิด ฮอโรวิตซ์ผู้สื่อข่าวที่กำลังออกอากาศสดอยู่ เขาตัดสินใจควักปืนจ่อไปที่หลังของเดวิดพร้อมกับยื่นกระดาษโน้ตให้เขาอ่านออกอากาศ แม้ว่าจะเป็นสถานการณ์ที่อันตรายมาก แต่เดวิดก็สามารถเก็บอาการได้ดีอย่างเหลือเชื่อ หัวข้อในกระดาษโน้ตที่แกรี่เขียนเอาไว้ก็คือ แถลงการณ์เกี่ยวกับการถูกลักพาตัวโดยหน่วยงานลับ CIA และทฤษฎีสมคบคิดอื่น ๆ ที่แกรี่อ้างว่าเขาเป็นผู้ถูกกระทำ ในแถลงการณ์ส่วนหนึ่งระบุว่า พ่อของเขาไม่ใช่พ่อแท้ ๆ แต่เป็นร่างโคลนนิ่งที่ถูกสร้างขึ้นโดย CIA และกองกำลังต่างดาว เพื่อควบคุมครอบครัวและเพื่อนของเขา นอกจากนั้นยังมีกล่าวถึงเรื่องที่เขาถูกปฏิบัติในโรงพยาบาลจิตเวชที่ถูกควบคุมโดย CIA และเรียกร้องให้เปิดเผยข้อมูลลับของกองทัพอากาศเกี่ยวกับ UFO หลังจากที่เดวิดอ่านข้อความทั้งหมดจบ แกรี่ก็วางปืนลงโดยบอกว่าไม่มีทางที่ผมจะทำร้ายใครด้วยปืนบีบีกันหรอก จากนั้นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยก็เข้ามารวบตัวเขาออกไปจากสตูดิโอโดยไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ จริงๆ แล้วในช่วงเวลาดังกล่าว ผู้กำกับรายการได้ตัดสัญญาณออกอากาศทันที พร้อมกับข้อความที่แจ้งว่ามีการขัดข้องทางเทคนิค แต่ผู้คนที่อยู่ในสตูดิโอต่างรับรู้เหตุการณ์นี้ได้ทั้งหมดครับ